ในการแก้ปัญหานั้นบ่ทันการมันก็ยาก ถ้าหากไฟลนก้นคนนั้นบ่ปลอดภัย การแก้ไขปัญหาก็เป็นด้ามดังกันมันบ่ต่าง คือกับยางมั่วซากะฮอดต่อเมื่อสาย คนทั้งหลายในเมืองบ้านสิพากันแม่นอดอยาก ถ้าหากไฟได้ลนก้นยังบ่ฮู้หูเมื่อคิงย้อนว่าติงโตซาแก้ปัญหาบ่ทันทุกข์ ซุกปัญหาเอาไว้ไฟลนก้นจังตื่นโต การแก้ปัญหาบ่ทันการกะดังเปรียบไฟลนก้นยังสิพากันเฮ็ด สถานการณ์เมืองบานบางงานกะเข้าคาย มันสิสายเกินแก้จนสิแย่แก้บ่ทัน มันคือการกับการใส่นโยบายเพื่อปรับทุกข์บ่ฮู้จักลูกพุ่งเป้าเอามาแก้เพื่อคนจนปล่อยให้คนอดอยากตกงานพากันสุด ซื้ออาวุธหลายหมื่นล้านงานสร้างเวียกผัดบ่มี เรื่องของการปลดหนี้บ่มีเห็นเป็นทางออก ตามบ้านนอกก็ลำบากทุกข์ยากทั่วละแหง สถานการณ์บ้านเมืองนับมื้อสิต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำถ้าบ่แก้แต่เนิ่นๆอาจสิลำบากเมื่อรุ่น อย่ารอไฟลนก้นจนปัญหามันล่ามลุก คนสิทุกข์แสนยากลำบากทั่วแผ่นดิน บ่มีกินใส่ปากท้องมองทั้งใดใจบ่ซื่น มันสิฝืนพองฝืดยืดเยื้อเมื่อภายหลัง ถ้าเฮายังบ่ปรับใส่นโยบายแบบเร่งด่วน คนสิป่วนเหียกห้องเมื่อท้องบ่มีกิน มีหนี้สินล้นพ้นล่มละลายหลายชีวิต เศรษฐกิจสิหวบหาบพังภาพบ่ฟื้นโตถ้าล่อลี่ให้ไฟลนก้นก่อนยังสิแก้ปัญหากสินำมาซึ่งปัญหาสารพัดอย่าง รัฐก็ควรประกาศเป็นนโยบายการแก้ปัญหาความยากจนอย่างเร่งด่วนที่สุด ถ้าแม่นไฟลนก้นคนสันนำบ่หูเมือ หาลังเทื่อกะจำต้องเหียกห้องให้เงียงหู ถ้าผู้นำตระหนักหูระลึกถึงความเป็นอยู่ของหมู่พวกพี่น้องส้นสั่นผู้ใส่แห้งบ่แข็งแรงแถมออนไลน์ย้อนโควิดนั่นมาพา เจอปัญหาวิกฤตพร้อมส่วนมากกะตกงานรอทางการเอาเงินระยะสั้นผันมาเพื่อการแจก เอาคูปองไปแลกกินใส่กับบ่พอการแจกเงินคนจนอาจสิบ่พอยาใส่ถ้าบ่สร้างนโยบายการสร้างรายได้ควบคู่กันไปนำที่เอามาจาเว้าย้อนคนเฮามันกระทบ พบกับความลำบากทุกข์ยากพองตกงาน รัฐบาลอย่าล่อซาแก้ปัญหาให้เร่งด่วน คนทั้งมวลสิเดือดร้อนเป็นย้อนหนี้ท่วมหัว อย่าสิมั่วทำโครงการงบประมาณแบบก้อนใหญ่ เอาไปใส่ในบางเรื่องเรื่องปากท้องบ่ใส่ใจ มันสิเป็นเหตุให้ไฟล่ามไปตามทงคงสิดับบ่ได้ไฟสิไหม้โตนห่านแทบบ่ทันซะแล้วพี่น้องเฮาเอ่ยบางเรื่องบางเล่าวที่สำคัญแต่ว่ามองข้ามปานไฟล่ำทงไปซะก่อนจังสิฮู้โตจังสิฮู้เมื่อคิงคนอีสานมันถึงเปรียบว่าคนตื่นโตซานั่นต้องเอาไฟลนก้นซะก่อนจังสิฮู้เมื่อคิงว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยนำคำว่าไฟลนก้นมาขยายความบ่ให้เข้าใจกันจักหน่อยเนาะค่ะคำว่าไฟลนก้นนี่ก็มีพฤติกรรมที่ตื่นโตซาเมื่อไฟมาจนโตจังสิฮู้เมื่อคิงก็คือไฟลนก้นหรือเป็นการบ่ตื่นรู้กับสถานการณ์หรือว่าไฟกำลังมาถึงคำว่าไฟลนก้นนี่เป็นอุทาหรณ์สอนคนในทุกระดับทุกสาขาอาชีพถ้าการทำงานในหน้าที่ประจำก็ต้องสะสางให้เป็นปัจจุบันแต่ละมื้ออย่าสิไปค้างคาหรือว่าลี่ล่อเอาไว้บ่ควรผัดวันประกันพรุ่งควรสิทำแต่เนิ่นๆให้แล้วเสร็จ ถ้าเป็นพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านที่มีพฤติกรรมแบบไฟลนก้นก็สิบ่ดีบ่พออยู่บ่พอกินบ่เป็นเหย้าบ่เป็นเฮือนถ้ามีคนในองค์กรเฮ็ดตัวแบบไฟลนก้นแล้วยังสิเฮ็ดงานนี่ก็ถือว่าเป็นตัวถ่วงความเจริญในองค์กรได้คือกันถ้าประชาชนทั่วไปที่มีนิสัยแบบไฟลนก้นก็สิมักปรับตัวช้าบ่ทันกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่เป็นไปเจอปัญหาวิกฤตปรับตัวก็บ่ทันเอาตัวก็บ่รอดเทิงวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองแม่นแท้โรคระบาดโรคโควิดมาแบบเฮาบ่รู้สึกตัวมาก่อนมันก็สิปรับตัวยากลำบากภายหลังบ่ได้เตรียมการรองรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนาะค่ะกับโรคระบาดคนก็อาจตกงานหลายวิถีชีวิตของคนทั่วไปก็ยากลำบากยากจนลงหรือว่ารัฐบาลบ่รู้จักปรับทิศทางหรือว่าบ่ฟังเสียงของประชาชนอาจสิมีปัญหาลุกลามบานปลายสายเกินแก้ก็เป็นได้การแก้ปัญหาความยากจนอาจสิประกาศเป็นนโยบายของประเทศอย่างเร่งด่วนเพื่อเอางบประมาณมาแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนเสียก่อนอย่างเช่นนโยบายการสร้างรายได้พื้นฐานทั่วหน้าอาจต้องถูกนำมาพิจารณาเพื่อประกาศใช้ถ้าบ่สนใจหรือว่าซักซ้าอาจสิแก้ปัญหาลำบากยากต่อการเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูให้กลับขึ้นมาสู่ปกติได้อีกอย่างหนึ่งก็ควรปรับกลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดเอาไว้ยี่สิบปีอาจปรับให้สอดคล้องกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอันนี้ก็ต้องนำมาทบทวนคือกันหรืออาจสิปรับแผนงานโครงการที่ใช้งบประมาณอย่างมหาศาลหันมาแก้ปัญหาการมีอยู่มีกินกันเสียก่อนค่อยสิไปแก้ปัญหาอื่นๆต่อไปอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เนาะค่ะถ้าเร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนแล้วก็สิผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้อย่ารอให้เป็นคือจังไฟลนก้นหันละเลยบ่ให้ความสำคัญอาจสิบ่ทันการอาจสิสิ้นเปลืองทั้งด้านเวลาด้านงบประมาณที่มากเกินไปที่บ่จำเป็นไปพร้อมนี่ก็เป็นข้อคิดยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะค่ะกับไฟลนก้นที่ต้องให้ความสำคัญและก็ต้องเฝ้าแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทุกคนมีความสุขอย่างทั่วหน้ากันบ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่เฮาก็สิปรับตัวให้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็สิทันกับทุกเหตุการณ์ก็สามารถป้องกันหรือว่าแก้ไขกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นได้เอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะกับคำว่าไฟลนก้นขอให้สุขุสุคนอยู่อย่างมีสติตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาและก็อย่าประมาทสามารถปรับตัวกับของอยู่ได้อย่างมีความสุขพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ